วัยรุ่นใครจะไปส่งเองนี่ ใครจะไปส่งเอง
ผมเดินกลับก็ได้ใกล้ๆเอง
เดี๋ยวผมไปส่ง
เอาน้ำมอไซค์เองอะ
มอไซค์ผมไม่ได้เอามา
เดี๋ยวไปส่งก็ได้
ผมให้ริวมันมาส่ง
เดี๋ยวพี่ไปส่งก็ได้ พี่กลับทางนี้แหละ
ไอคนทำสายไฟมันบอกว่าอย่าให้
เราปูนไหม
ไปยังวัยรุ่นเดี๋ยวไปส่ง แซมเอ้ยบอกไปส่งลูกน้องเลย สงสัยแซมมันงอนเองแหละ เองไปแซวน้องสาวน่ะ
ประมาณเนี้ย
เอาก็เรื่องของแก
ของสี
ไอ้หม้อเล็กอะ
ไงมอเล็กอะ
งอนก็งอนไปก็คุณมันแค่แอบชอบเนาะไม่ได้ว่าชอบจริงที่ไหน
มีความสุข
ก็แค่แอบชอบเฉยๆเนาะ
เดี๋ยวไปจับตามเสาระวังจะระบี
นู่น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 เสานู่น
ไม่บางทีก็เสา
วัยรุ่นครับ
ดูครับวัยรุ่นไม่มีที่ไปครับนอนบ่อครับวันนี้
นอนบ่อเลย
นอนบ่อยเป็นเพื่อนอาจารย์ชูผมว่าไม่ได้นอนหรอกชวนคุยทั้งคืน ใช่ไหม
มากับพี่เหลาอะเข้ากันดี
คุยกันหน้ารถ
ไอ้ตู้
วางแผนวางแผน
ไม่ลงนี่
เอาขึ้นไป
กลัว
<laughs>
ยุบยุบ ไม่อยากเก่ง
เหี้ย
กลัวเก่งแท้
นะ เก่งขึ้นเนาะ เก่งขึ้นนั่น ดูขามันสั่นอ่ะเออมันเจ็บขาแล้วเนาะ
เดี๋ยวรอมันยืนยังไม่นิ่ง
พี่บอยอ่ะชอบโยนมันสูง ถึง
วัยรุ่นงอมแล้ว วิ่งมาทางนู้นวิ่งไปทาง
วันนี้6 คันก็คันละ20 กว่าเที่ยว
วัยรุ่น ไปเดี๋ยวไปส่งไป
ก็ร้อยละร้อย
มา ทีเดียว3-4 คันติดกันหนู
กว่า
บอกพี่เอ็กไปนี่มาทีละหนึ่งนานๆมา มันก็ต้องแบบนี้แหละก็ต้องวิ่งเดี๋ยว เสียเที่ยวเขาไง อะไรแบบนี้ ต้องวิ่งให้ทัน
ที่ไม่ทันอ่ะรถไถ <laughs> งงกันเลยดันไปทางไหนดีวะ
ไปที่เดิมพร้อมกันวะ เอ้รู้ไหมตัวโอแกฉลาดดิแกลาหยุดเลย
เมื่อคืนเห็นว่าอะไรนะ
พรุ่งนี้พี่หยุดแน่นอน
แกรู้ไงว่าตรงนั้นมันอันนั้นพอสมควรอยู่
ใช่
ไปวัยรุ่นเดี๋ยวไปส่งไป
นายไม่ถึงอ่ะจอบ
ไปพี่ติ้งผมกลับไปเลย
กลับเลยครับ
ครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
ไป เดี๋ยวไปส่งวัยรุ่นครับ
พรุ่งนี้มาไหมวัยรุ่น
มา
ใส่เสื้อตัวนี้มาเด้อ
บอ
ใส่เสื้อตัวนี้มาก็ดำหมดแล้ว
ดำหมดแล้ว
ไปไปเดี๋ยวไปส่งไป ไม่มีรถกลับบ้านครับวัยรุ่นเขาทิ้งหมดแล้ว บ้านเองอยู่ไหน
ตรงหน้าอูอาเซียก็ได้ รถผมจอดอยู่นั่นแหละ
ไหม
รถผมจอดอยู่อูอาเซียแหละ
ใช่ไหม
ครับ
ไปส่งวัยรุ่นครับ วัยรุ่นไม่มีรถกลับบ้านครับ เอาแจ็คออก เอ็งไม่อยู่โท1แล้วป่ะ
ไม่อยู่แล้ว จริงว่า ไม่มาอยู่ก็จะมาเล่นๆนี่แหละก็เซตินแกไปถึงหน้าบ้านเลยหนอ
ไปเรียกเลย โอ้เสียตีนไปเรียกถึงหน้าบ้านเลย
ขับรถไปเลยแล้วถึงเข้าไปแล้วอ่ะผมออกมาพอดีหนอ
ก็ได้มาทำงานเลย
จะถามว่าจะไปไหน ผมก็เลยบอกว่าไป นั่นแหละไปโบนั่นแหละแกบอกว่าเอ้ยพี่มีค่าจ้างมาให้ เอาเสื้อไปหนึ่งตัวแล้วก็ตั๋วไปคอยแจกรถแจก บัตรด้วยเด้อนี่อยู่ตรงนี้แหละ ก็เลยจอดรถไว้แล้วก็ ไปนั่นเลย
แล้วไปทำงานเลย
นั่นแหละ
นี่ครับวัยรุ่นเป็นคนขยันมากครับ ถ้าไม่ปลูกมันถ้าไม่มีงานปลูกมันก็นี่แหละมาโบกรถ นี่แจ้ว ไปส่งวัยรุ่นที่บ้านครับ นี่ครับวัยรุ่นไม่มีรถกลับนะ
โอ้ขนาดมืดๆแบบนี้ยังเห็นชัดเลยเนาะ
ฮะ
กล้องนี่
กล้องดีไหม
ดี
ดีเหรอ
หมดสิทธิ์คาดหวังนะ
ทำไม
วันที่3เงินเดือนพี่แซมโอแกว่าแกจะให้เงินมาซื้อโทรศัพท์ ตกลงไม่ทันแล้วพี่แซม
ทำไม
ก็เซตินไปตามถึงบ้านเลยเนาะ
เลยอดได้โทรศัพท์เลย
อดได้เลย
เดี๋ยวแซมก็ซื้อให้คือเก่ามันมาถ่ายเองอะ
ว่าแต่จะไม่มาแล้วแหละ
ทำไม
<laughs> เมื่อวานไปนู้นด้วยเนาะ ไปเซลน้องสาวอื่น มันก็แค่
เฮ้ยแซมมันเป็นคนอย่างนั้นแหละ
แอบชอบเฉ ยๆไม่ได้ว่าชอบจริงที่ไหน
มันแค่พูดเล่นมันไม่ได้คิดอะไรหรอกแซมนะ เชื่อเพกไหมเพราะเพกก็อยู่กับมันมานาน มันเป็นคนอย่างนั้นเอง
แบบ
แซมเอ้ยนี่เด้อวัยรุ่นบอกว่า
วันนี้หน้าบึ้งเลยอ่ะแบบ ได้คุยก็ได้คุยแค่นิดเดียวไหม
อืม
ไม่ได้คุยนานเหมือนเมื่อก่อนเนี่ย
อืม
นี่ได้คุยแค่นิดเดียวเอง
อืม
แบบเหมือน น้อยใจอะไรหรือเปล่าที่ว่าผมมาอยู่นี่อะไร
อ
ก็ผมจะทำไงได้เนาะจะปฏิเสธก็ไม่ได้เอาแค่มาถึงนี่แล้ว
ี อืม กลัวแซมวิ่งโกรธ
นั่นแหละ
คุณไม่โกรธเองดอก
ผมกลัวแต่ว่ามาวันนี้เสร็จแล้วปุ๊บ
มันจะโกรธเองได้ไงเนาะช่วง
พออีกวันหายอะไรแบบนี้อ่ะ
ไม่หายดอกเชื่อพี่เอกนี่ เรามีงานต้องทำเขาไม่มีงานเราก็ต้องหางานทำตัวเนาะ นี่ครับวัยรุ่นกัมพูชากลัวแซมวิ่งโกรธให้พี่เอกส่งไง
นี่
รถเองจอดที่นี่นี่
ครับ
ก็ทำไมเองไม่ได้ขับรถไป
ก็ไอ้ริวมันมาส่งพอดีเนาะ เห็นไอ้ริวนี้เดินมาถึงนี่แล้วให้
ไป พรุ่งนี้ค่อยเจอกัน
กลับแล้วครับ
ครับครับบ๊ายบายครับ นี่ครับวัยรุ่นครับก็ น้องก็เป็นคนขยันครับ เป็นคนขยันดีครับขยันทำมาหาเงินครับ ช่วงเวลาแบบว่า ถ้าไม่มีงานแบบนี้ก็ ถ้าแบบถึงว่าแต่ตรงเขาไม่มีงานเนาะก็มาอยู่กับทีมงานโท1นี่ก็เพิ่งได้ทำงานวันแรกครับก็ดีกว่าอยู่บ้านเนาะ เขาก็จ้างนู่นจ้างนี่ครับก็ไปได้หมดครับวัยรุ่นครับ ถ้าที่ก่อนนี้ก็ถ้าไม่ได้มา หาทีมงานโท1นะก็ อะไรนะก็ไปขุดมันครับรับจ้างไปทั่วครับเป็นคนขยันมากเด็กคนนี้ครับ วัยรุ่นนี่ ก็เพื่อความอยู่รอดนะ น้องมันก็ต้องหาดิ้นรนหางานทำครับ ถ้าไม่มีงานทำน้องก็ไม่มีตังค์ซื้อนู่นซื้อนี่ครับ ตอนนี้ก็น้องมันก็ไม่มีโทรศัพท์ใช้ครับ <laughs> ก็นั่นแหละ น้องก็ต้องหาเงินนะมีงานแบบนี้ดีแล้วเก็บออมเงินเอา นะครับ ก็ เก็บวันละนิดวันละหน่อยแล้วก็ได้เองเนี่ยโทรศัพท์ ที่จริงผมก็สงสารน้องนะ คนเรามันเลือกเกิดไม่ได้แล้วครับ เนาะก็บางคนเกิดมารวยก็ดีครับ ฐานะมีเงินก็นี่ก็ดีครับถ้าคนเกิดยากจนก็แบบนี้เราต้องดิ้นรนหาเงินครับ หางานทำครับเพื่อความอยู่รอดแต่ละวัน นี่ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับนี่ก็ <laughs> มาส่งวัยรุ่นนั่นแหละ น้องมันก็กลัวแซมวิ่งมันอันนี้ด้วยเนาะมันแซมมันไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นหรอก นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตขับรถก่อนนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ มาส่งวัยรุ่นแล้ว